สวัสดีเนาะมือนีเฮาสิมาสอนการใส่นาจีอในเวอร์และการตั้งขาขนาดของนาจีอเนาะขั้นตอนแรกเฮาก็มาเข้าอ่า Microsoft Word เนาะตัวอย่างเอกสารที่ข้าพเจ้าได้พิมพ์แล้วเนะาะข้าพเจ้าได้พิมพ์แล้วเอกสารได้พิมพ์แล้วตัวอย่างเลย พพาพามาเข่าบนกกันเลยเนาะมาบนบทสรุปนี่เนาะบทสรุปตรงไรๆบสรุปน,น,ปนี่ตอนนี้ข้าพเจ้าเดซานาเจียล้วนะ เนานใช่นั่นแต่ว่าจะ,ะเอาสิลบออกเนาะนมันจะบ่มีเนาะนาเจียเนี่ยโอ้โหห้าสิใส่ย,ยังไงเนาะตัวอย่างห้าพิมพ์แล้วเอกสารมรสรุปนี่ยห้าพิมพ์แล้วเนาะพิมพ์ยังกาแล้วแต่ตามความ คือว่าต้องตรวจสอบคอมไฟมันเนาะตัวอย่างปืนกาบบูมเอนบูสรุปเนาะแต่ข้าพเจ้าเห็นมันเป็นตัวอย่างนี่ก็อย่างบูสรุปนี่มันยังไม่มีนาเจียเนาะเามาเข้าทีคําว่าอินเสิร์ตนี่เนาะเขาอินเสิร์ตแล้วมาเข้าทีเพทเล่เพทนามเบอร์นี่เนาะบางคนว่าชี้ใช้ทั้งทึงว่ลชนใจใส่ทั้งทึงเนาะใส่ทั้งทึงนั่นนี่ทั้งทึงทั้งข่าวเมืองใช้หรือว่าทั้งทึงเครื่องกลางเนาะยังห้าใส่ด้ย มันจะมีหนึ่งชองซานอยู่นี่เนาะเดี๋ยวมันจะเป็นช่องนี้ทึ่งมันจะเป็นหนึ่งเลยนี้แล้เวเขาไปเจ้าบระยากใช้เนาะทั้นะทงถึงมังมนใะช้ทั้งลุ่มเาเขาที่อินเนสะิร์ตคือเราเนาะเพจนัมเบินะ้ลเนาะเขาที่นะว,วัดต้มเนาะเขาไปเจ้าก็เหลือวงกลางเนาะบางคนก็นเลือกทั้งขางก็กได้ ว่าท่านนี้ก็ได้เนาะเขาเจะเลือกคือก้างเนาะปุ๊บนี่เล้มันจะได้เลยเนาะสำหรับเอ่อพ่อนที่ว่าให้มันง่ามไม่ห้าก็มาเปลี่ยนอยู่นี้เป็นท้ำนีโลโรมันนี่เนาะมันจะง่ามนี่มันจะได้หนึ่งอตัตโนมัติสองอัตโนมัติเลยนี่สามอัตโนมัติเลยเนยาะน,น,นี่หนึ่งสองขนาดใช้ขนาด,านาดให้มันใหญ่ก็มาใส คือเก่าเป็นสิบช่องกระไรมันจะใหญ่กว่าเก่าเนะาะหล,ละังจากนั้นเนาะมันให้มาตั้งขนาดเองวะนี่นาเจียใหเฮาให้มาเข้าทีเพจไปเอานี่เนาะเพจไปเอาเข้าเม็ดซีนนี้แล้วเข้าคัสตอมนี้หลังจากนั้นให้กำหนดเองเนาะอยู่นี่ทั้งทึ่งยิงตามว่าไฟชีกำหนดทั้งคางทั้งทึ่งทั้งลุมคางสายคางกวาดสไลด์ถ้าข้าพเจ้าใช้สองเนยเนาะ ตัวนี้นี่ก็ะองเนาะตัวนี้ใส่สามนี่สองว่ากันว่โอเคมันก็จะได้นะตัวนี้มันหล้วก็ข้างข้างๆมันก็สามเลยเนาะนี้ก็ะองนี่สองเนาะอันอน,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 อนี้กระซองเท้จริงเนี่ยมัดเนาะสำหรับการสอนการใส่นาเจียแหละการตั้งขาขนาดของนาเจียในเวิร์ดสำหรับมือใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b e ให้เฮาเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ้าว่าผู้ใดอยากให้ซ้อนตัวใดเกี่ยวกับเวิร์ดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาและทางเฮาจะเห็ดคลิปซ้อนให้อีกเนาะขอขอบใจ